มาก๊อฟอยากเล่นสวัสดีครับผมแล้วต้อนรับนาน้องนัดกับน้องเดีย <laughs> เขาจะลืมชื่ออีกแล้วเดี๋ยวมาเล่นเกมอักษรนำคำตอบกันฮะแต่ว่าเวลาหมดที่ใครคนนั้นต้องมาลุ้นกัน
ค่ะ
ทำไมต้อง <coughs> ไม่อะ
อันนี้เนาะปึ๊บเบอร์โอเคเรียบร้อยแล้วหมวดแรกที่เราจะเล่นกันนะครับจะเป็นหมวดของชื่อปลาหนึ่งพยางค์ครับผมหมวดแรก เอาชื่อปลาอะไรก็ได้ที่มีหนึ่งพยางค์เท่านั้นนะโอเค
ปลาชุบปลา
ไปชุบครับมาหาคนเล่นก่อน ปุ๊บ ลองเดียเล่นเริ่มก่อนนะอย่าเพิ่งนะพร้อมแล้ว จับเวลาครับมา
ปลาดุก
ปลาดุกถูกครับน้องนัดต่อ เอาแล้วไง มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
อะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึง
พยางค์เดียวชื่อปลา
ยากอะ
ครับ
ปานิน
ถูกมาน้องเดียต่อ
อืม
เอาแล้วไง
ปลาพง
ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องเดียต่อครับน้องเดียยังไม่ได้
เอออืม
เอาแล้วไงเวลาจะหมดหรือเปล่า
ปลาทอง
ปลาท้องถูกน้องนัดแล้วน้องนัดแล้ว ปึ๊บ
อะไรวะเนี่ย
ยังมีเวลาอยู่
ปลาหมอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แม่งไม่ได้
ปลาหมอถูก เฮ้ยปลาหมอไม่ได้หอหีบหอหีบหาหีบหอหีบถูกป่ะ
เฮ้ยปลาหมอ
ถูกถูกมาน้องเดียต่อ
ปลาบึก
ปลาบึกถูกมาน้องนัดแล้ว
เก่งจังวะ
ตอนนี้อยู่ที่น้องนัดนะ เอาแล้วไง
มีอะไรให้กูบ้างเนี่ย
เอาแล้วไง โอ้ยยากมากเลย
อุ้ยยากอะพี่ก๊อฟ
ตาไปอย่างเดียวนะสู้ๆสู้ๆหาต่อ
ปลา
ได้ไหม
ปลาเข็ม
ปลาเข็มถูกเฮ้ยน้องเดียแล้ว น้องเดีย มีเวลาอยู่มีเวลาเยอะอยู่ มีเวลาคิดอยู่ คิดออกไหมคิดออกไหม นึกออกไหมลูก <laughs> เวลายังมีอยู่ อืม เอาแล้วไง <laughs> ตามไม่ได้ด้วยต้องหาให้เจอ อุ้ย
ใช่อ่ะ
นี่ก็มีในหัวเยอะอยู่นะ เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหมหาก่อนหาก่อนเจอไหม <laughs> หาอยู่หาอะไรอยู่ไม่รู้อะ
ซอโซ่ไปแล้วเหรอพี่
ฮะโซโซ่อ่ะล่วงล่วงลูก ไม่รู้เจอไหมเจอไหม โซโซ่โซโซ่เหรอ
อย่าช่วยดิ
เฮ้ยไง ปลาซิว
ปลาซิวถูกครับมา
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยถูกครับ
ปลาที่อะไรวะ
น้องเดียต่อลูก
ปลา
เวลายังมีอยู่ พยางค์เดียวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เอาไปแล้ว
ปลาช่อน
ปลาช่อนถูกครับน้อง
ปลาแรด
ปลาแรดถูกอี
ปลาอะไรอีกวะ
เวลาใกล้แล้ว
หมอสีไม่ได้
อืม
อ่ะ
สู้ๆลูก
ปลาล่ากล้วยไม่ใช่ไม่ได้
แปลกมาก
อันนี้ปลาทับทิมปลา
ไม่ได้เรื่องของพยางค์ ใกล้แล้ว เวลาใกล้หมดแล้ว
อื
เอาแล้วไง
ปลากัด
ปากกาถูกต้อง
หืม
น้องนัทน้องนัท
เออ
หมดเวลา น้องเดียชนะครับผมโอ้โห
เรายากมาก